บทสวดธรรมะจากกัปปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามายังภะคะวาภาราณสียังวิหารติอิสิปาตานีมิคทะเยติ สราโณภควาปัญจวัคคิเยพิกุอามันเตสีเทวเมพิกาเวอันตาปะปะ,ปะพะชิเตนะนะเสวิตาพายโยยายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุโปทุชนิโกอะนาริโยอนะนัฏฐหินสันหิโตโย ยายังอัตถกีลมาทานนโยโคทุโคอนาริโยอัตถนะอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกาเวโอโพอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตัทธาขาเตนะอะภิสัมพุทธาจักขุกะระนียานะกะระนีอุปสะมายะพิญญายสัมโพทายะ นิพายะนิพานายะสังวัตติกตารตมาจะซาภิกะเวมาชิมาปฏิปาาทาตถาขาเตนะอภิสัมพุทธาจะขุกรณียะนากกระณีอุปสะมายะอภิญญยายสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอเย เมวะอริโยอัะทังสีโกมะคาโคเสยยาทีทางสัมมาทิฏฐิโธสัมมาทิฏฐิสัมมากัสสปุสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอะยังโคสาภิกาเวมัชฌิมาปฏิปตา ตถาคาเตนาอภิสัมปุชาจากาการณียานาการณีอุปสมัยายาอภินญญาสัมโพธายะนิพานายาสังวัตติทา,ทางโคปนานาภิขขเวทุกขังอริยสัจจังทาติปีทุกขัส ชะราปิทุกคามะระนำปิทุกคังโซกะปาริเทวะทุกขาโทมนณส,สุปายาซาปิทุกคายอปิเยหิสป,ปะโคทุโคปิเยหิวิปะโยโคทุกโคยำปิดชังนะลาภาติตมปิทุกคังสักขิต เตนะปันจุปาทานะคันธาทุกคาอิทังโคปะนาพิกเวทุขะสะมุทะโยอริยาสาจัจจยายังตันหาโปโนภวิปากานันทิราคะสาหะคาตา,ต,ต,าตันตระตันตระตระภิ พินันถินีเซยาทีทางกรรม,มตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปะนาพิกาเวทุกขะนิโรโธอริยสัจโยสัตตาสัตสาเยวตันหายอาอเสสาวิราคะนิโรโทโจาโคปะทินิสังโคมุติอานา อะนาลโยอีทางโคปะนาพิขาเวทุกะนิโรธาคามินีปะิปาธาอาริยสัจังอะยะเวมอริโยอัตถังคิโกมะโคเซยยาทีทางสัมาชิติสัมาสังกัดโปสัมาวจ่าสัมากรมมันโตสัมาอาชีวสัมาวายาโมสัมาสติสัมาสามาทิอีทางทุกข์อริยสัจังเมพิขาเวปุเพอานานุส สุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทาปาที่อุปานังอุทาปาที่ปัญญาอุทาปาที่วิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาที่สังโคปาหนีทางทุกครั้งอริยสัจจังปาริเยยันติเมพิขาเวปุเพอานะนุสสะสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทาปาที่ ยางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปันนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมพิเขาเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาติอีทังทุกขสมุทโยอรหะอริยสัจจันติเมพิขาเวปุเพอนานุส สุเตสุธรรมเมสุจกักขุงอุทัปทาาิญาณังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปทิอาโลโกอุทัปปิตังโคปะฏิทางปะณีทางทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัพันติมเมพิกเวปุเพอนานโนสุเตสุธรรมเมสุจกักขุงอุทัปปาาิญาณังอุทัปปิปัญญา อุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลกอุทปาธิตังคูปะทิทางสุทาสุทุขะสมุทะโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขาเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลกอุทปาธิอิทางทุกขนิโรโอริยสัจจังตังอริยสัจจันติเมพิขาเวปุเพอนุสุ เตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังปฏิปาณิทางทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมพิกขเวปุเพออนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิสังโฆอุทปาธิทุกขนิโรเอ ริยสาสัจจังอ่าไปรอก่อนนะคะเดี๋ยวตามไปนะคะอาชีกาตันติเมพิคเวปุภะอะนานุสสะสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอานอนตรงนั้นแหละยานางอุทปาทิยู ปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปปทิอาโลโกอุทัปาทิอีทางทุกขานิโรธาคามินีปาทิปทาอริยสัจจติเมพิคะเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาะทยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปปทิเออาโลโกอุทัปาะทิตังโคปานีทางทุกขานิโรธาคามิมินีปฏทิปทาอริยสัจจ พาเวตาพันติเมพิขเวปุเพอานุสูเตสูธรรมเมสูจากขุงอุทาปาทิุญานางอุทปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาวอุทาปาทิอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทางทุกขนิโรธาคามีนีปะติปทาอริยสจางพาวิพาวิตันติเมพิขเวปุภาานุสูเตสูธรรมเมสูจากขุงอุทาปาทิ ยานางอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทปปปิอาโลโกอุทัปปิยาวะกีวะจเมพิคเวอิเมสูจะตูสุจริยาสัจเจสุเอวันติปารันวัดทั้ง วาทะสาการังยะถาภูตังยนานัสสานังนะสุวิสุทธังอะโหสิเนวาตาอย่าแม่ตามเข้าไปรอก่อนอพิเขาเวสะเทวะเกโลเกสะมารกเกสะรัม,มะเกสะสะมาณพราหมานิยาปะัสะยาสะเทวะมนุสยาอนุตรังสัมมาสัม โพทิงอภิปุอภพิสัมพุทโธปันจัญญาสิงยโตจะโขเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทังวาทะสาการังะทาภูตังยานาทาสานังสุวิสุทังอาโหสีอาทาหัางพิขเวสัทธเวเกโลก เกสะมาระเกสะรัมะมเกสะ,สะสะมานาภารามานิยาปะชะยะเทสะเทวมนุสาัยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันปัจจันญาสิงยานันจะนะปะเน ทานางอุทาปาทิอุทาปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตถานิปุนัพระโวติอิทะมะโวจาภะกะวาอัตตะมะนาปาัญจวะคิยาพิคูภะกะวะโต,ตอภาสิตังอะภินันทุงอิมันมิจาานจะปะนะเวยะกะระนะสมิงพันยะมเนอายะสะ โธทันโกนทันยัสสะวิระคังวีตะมะลางธรมรมะจากคุงอธาปาทิยังกินจิสมุทาะยธรรมมังสัพันตังนิโรธาธรมมันติปะวิตติเตจะภะคะวะตาธร,รม,ากกมมะจักเกกุมาเทวาสัตถ มนุสาวเวสูงเอตัมภะขวันตาภาราณนะสีย่างอิศิป,ปะตะเนมิขะทะเยอนุตารังธรรมมาจักกลางปวิตติตังอปปติวติยาสมนเนนะวารามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวารมุนาะวาเกนะจินาะโลกัตมินติกุมมานางังเทวานางัง สัตว์ทางสุตวาจาตุมระราหาราชิกาเทวาสัตตะมนุ์สาเวสูงจาตุมหาราชิกานางเทวางสัตว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัตธรมนุสสาเวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตธรมนุสสาวเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวา ตุสิตาเทวาสตถะมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสตตังสุตวานิมมาณารตีเทวาสตธามนุสาเวสุงนิมมาารตีนางเทวานังสตถังสุตวาปารามินปาระนิมิตวาสาวติเทวาสตธามนุสาเวสุงนะปารนิ นิมิตวาสัสวตีนางเทวาสัตถังสุตวารัมมากายิกาเทวาสัตถามนุสาเวสูงเอตามภะกะวาตาภารานสียงังอิสิปะตาเนมิขาทาเยจานุตรงังธรรมมาจากกลางเป้าวติตั้งอปปิวติยังสมนนา,า,านีนาวารามานีนาทาเวนะ วามาเรนะวารัมมูนาวาเกวาเกนาจิวาโลกาสมิติงอีฆะอีฮะอิติหาเตนะะเนนะเตนะมุหาตุเตนะยาวะรัมมโลกาสะโทอภุคัตคัตชิอายัญจะสะทะาหะ สทะทส,ส,สหัสีโลกะธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอลาโลโอพาโซโลเกปะตุระโฮสิตุระโฮสิอติกกัมเมยะเท,วา,าทวานังเทวานุภาวังอัทโคภะกะวา อุทานังอุทาเนสีัญญาสีภระขเขาวะัตะโกโณทันโยอิัญญาสีวัตะโกนโกณทันโยติอิติหงังอายาสะสัมโตโกณทันยัสสะัญญาโกณทันโยเตวานามางอะโหสี